สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Dead Rails สำหรับวันนี้นะครับ ตั้งใจจะมาเล่นโหมดในกิจกรรม April Fool Day เลยครับ แต่ดัน มาไวไปไวมาก กิจกรรมมีเพียงแค่วันเดียวฮะ วันเดียวเท่านั้นก็คือวันที่ 1 เมษายน แล้ววันเนี้ยวันที่ผมทำเนี่ยคือวันที่ 2 ผมเลยเล่นกิจกรรมไปได้แค่กิจกรรมเดียวก็คือโหมดม้าเนาะซึ่งก็โอเคที่ผมทำสำเร็จ เพราะถ้าทำไม่สำเร็จเนี่ยไม่มีโอกาสได้อีกแล้วนะครับ คือหลังจากเนี้ยเนี่ยตั้งแต่ที่ทุกคนดูคลิปนี้เนี่ยจะไม่สามารถไปทำได้แล้ว ถ้าใครที่ยังไม่มีก็จะไม่มีเลย ก็ต้องหวังให้ปีหน้าให้เขานำโหมดนี้กลับมาอีกรอบ มีแค่นั้นเลยครับ รวมถึงโหมด Full Glow ด้วย อันนี้ผมยังไม่ได้ทำเลยนะ <laughs> นั่นแหละครับที่ผมบอกว่าผมตั้งใจจะมาเล่นกิจกรรม April Fool Day แต่ก็สายไปแล้วไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าผมก็จะมาเล่นอีกโหมดหนึ่งเหมือนกัน ก็คือโหมดฝันร้ายนั่นเอง ก็เอาง่ายๆครับโหมดนี้เอาไว้ท้าทายการเล่น ทุกๆอย่างเนี่ยเหมือนโหมดปกติทั่วไปเลย แค่ตัวเกมจะยากขึ้นมากๆ ถามว่ายากขึ้นยังไง อย่างแรกเลยนะครับ ของ drop จะน้อยลง ก็คือพวก item อะไรต่างๆ ที่มัน drop ตามบ้านอะไรพวกนี้จะน้อยลงครับ เดี๋ยวต้องไปดูกัน ส่วนที่ 2ศัตรูทุกตัวจะแข็งแกร่งขึ้น นั่นก็แสดงว่ามันจะทำ damage ใส่เราได้แรงขึ้นนั่นเอง แล้วก็ถึกขึ้นด้วยครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าปืนทองเนี่ยที่มีราคาอยู่ที่ 75 เหรียญจะยิงหัวทีเดียวตุยหรือเปล่าสำหรับพวกซอมบี้เนาะและอย่างที่ 3 เนี่ย อันนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากพอสมควรนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลองเล่นมาก่อน โดยปกติแล้วใช่ไหม หากเราเลือดลดเนี่ย แล้วเราก็ทิ้งระยะไปสักระยะหนึ่งโดยที่ไม่โดน damage เลย เลือดของเราก็จะเพิ่มขึ้นเองใช่ไหม แต่ว่าในโหมดนี้เลือดจะไม่เพิ่มให้เองครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกว่าใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยอาจจะยากนิดนึงต้องปรับตัวเนาะ เพราะว่าตอนที่มีโหมดที่เป็นโหมดในกิจกรรม April Fool Day เนี่ยเป็นโหมดม้านั่นแหละ ตอนที่ผมเล่นตอนนั้นคือเลือดก็ไม่เพิ่มให้นะ มันเลยทำให้ผมฝึกตรงส่วนนั้นได้ก่อน วิธีการเอาตัวรอดโดยที่เลือดไม่เพิ่มขึ้นให้ อันนี้ก็เตือนไว้ก่อนเนาะเพราะว่านั่นแหละมันเป็นโหมดที่ท้าทายตัวเอง เดี๋ยววันนี้ก็จะไปเล่นเนาะ แต่ก่อนอื่นไปเปลี่ยนคลาสกันก่อน มานี่ครับคลาสม้ามันจะอยู่แบบถาวรเลยถ้าใครทำได้แล้ว แต่วันนี้ผมจะมาเล่นในส่วนของนักเอาชีวิตรอดนั่นเอง เนื่องจากคลาสนี้เนี่ยความสามารถคือหากเรามีพลังชีวิตยิ่งน้อยเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะสร้างความเสียหายได้มากขึ้นเท่านั้น มันเลยเป็นอะไรที่เหมาะมากๆนะครับกับโหมดนี้เพราะว่าเลือดจะไม่เด้งขึ้นให้ ซึ่งนั่นก็แสดงว่า damage เนี่ยมันจะคงที่นั่นเอง แถมได้โทมาฮักด้วยครับ จริงๆมันอ่านว่าไงนะโทมาฮอกไหม ช่างมันครับมันเป็นขวาน ซึ่ง ผมไม่แน่ใจแฮะว่า damage มันจะต่างกับพั่วหรือเปล่า แต่ถ้าเขาให้แยกมาแบบนี้ก็แสดงว่ามันก็น่าจะแตกต่างไหมไม่แน่ใจนะครับ แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าแตกต่างแล้วกัน <laughs> มีราคาอยู่ที่ 75 ธนบัตรนะครับอ่ะซื้อมาเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเล่นคลาสนี้กันนะครับส่วนโหมดที่เราจะเล่นก็เลื่อนมาฮะก็จะเป็นโหมดฝันร้ายซึ่งผมเล่นคนเดียวก็จัดไปได้เลยครับสร้างมาโอเค <laughs> ยังไม่เคยลองเล่นเลยนะครั้งนี้ครั้งแรกเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเล่นผ่านไหมแต่บอกก่อนนะครับว่าโหมดฝันร้ายเนี่ยต้องเล่นในส่วนของโหมดปกติก่อนให้จบเกมนะเพราะว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ยจะยังไม่สามารถเปิดโหมดฝันร้ายได้เนาะแต่ตามที่ผมเคยไปอ่านเนี่ยเหมือนโหมดฝันร้ายนี้เราจะเข้าไปเล่นร่วมกับคนอื่นได้นะคือที่พูดแบบนี้เนี่ยหากมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งไม่สามารถสร้างโหมดฝันร้ายได้ก็สามารถไปเล่นร่วมกับคนอื่นก็ได้นะครับก็ลองไปเล่นดูเนาะเอาละขายทองมาอย่างที่บอกนะครับว่าทุกๆอย่างเนี่ยก็คล้ายๆเดิมหมดเลยแค่จะต่างไปตรงที่เกมมันจะยากขึ้นส่วนนี้ก็คือขวานนะครับโอเคความเร็วก็ไม่ได้ต่างกันมากมายเดี๋ยวต้องดู damage ว่าจะดีหรือเปล่าเอาเป็นว่าในคลิปนี้ผมจะเล่นแบบ play safe มากๆนะโดยวิธีการจบเกมก็ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าช่วงสุดท้ายเนี่ยจะไปจบแบบไหน <laughs> ก็ต้องไปดูก่อนเนาะแต่ผมก็จะพยายามเล่นแบบ play safe แล้วกันเอาเป็นว่าช่วงนี้ก็ไปเรื่อยๆครับไปฮะ let's go โอเค ผมเจอซอมบี้ตัวหนึ่งแล้วมาสิมาผมจะสู้ได้ไหมแล้วมันจะโหดมากสักแค่ไหนอย่างที่ผมบอกนะครับว่าคลาสที่ผมเอามาเล่นเนี่ยยิ่งเลือดน้อยก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นตีไปตีไปนี่ damage ขึ้นนะครับ damage ขึ้นสูงมากตะกี้นี้นะถ้าใครสังเกตทันแต่ว่าแม่ผมโดนไปแล้ว1 damage <laughs> เอาไงดีควรเข้าไปต่อไหม ชิดกำแพงบ้านก่อนชิดไว้ก่อนแล้วก็ค่อยๆเข้าไปใกล้ๆติดกับดักผมแล้วอุ้ยมีหลายตัวด้วยนะครับดีที่ไม่เข้าไปตรงประตูนะไม่งั้นมันโผล่มานี่ซวยจริงๆนะครับ <laughs> โอ้ถือว่าจบพวกซอมบี้ได้เร็วมากๆนะเนี่ย ไม่กี่ทีเองฮะอุ้ยยังมีอีกโอ้โหมันยังไม่เข้าข้างในครับมาเข้าข้างในเข้าข้างในเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับรอให้มันมาติดใกล้ๆบ้านก่อนโอเคมานี่ค่อยๆตีไป เรียบร้อยครับ4ทีแต่ว่าถ้าเลือดผมต่ำกว่านี้ก็น่าจะได้เร็วกว่านี้นะ เอ๊ะเขาได้บอกไหมเนี่ยว่าในโหมดฝันร้ายนี่ซอมบี้เยอะขึ้นไหม เหมือนจะไม่เกี่ยวนะ <laughs> แค่บอกว่าซอมบี้มันแข็งแกร่งขึ้นอ่ะไปเรื่อยๆครับ โอเค คือเข้าใจว่าของ drop น้อยเนี่ยมันอาจจะน้อยลงแต่ใครจะไปคิดครับว่าในบ้านหลังหนึ่งจะไม่มีของแม้แต่ชิ้นเดียว drop เลยโอเคโอเคจำเอาไว้จำเอาไว้เลย เคครับเรียบร้อยมาถึง safe zone แรกแล้วผมก็มีทองอยู่3ก้อนนะครับแล้วก็เงินอีก1ก้อนแวมไพร์อีก3ตัวด้วยกันแล้วก็ของจิปาถะครับที่เดี๋ยวเอาไปขายกันเนาะว่าเราจะได้เท่าไหร่บ้างพร้อมกับถ่านอีก2ก้อนที่ผมไปขุดมาได้นะอ่ะไปเดี๋ยวไปขายก่อนเรียบร้อยได้มา 211 เหรียญด้วยกันเอาไปผมได้ปืนแล้วจัดมาได้เลย1กระบอกนะครับแล้วก็ตามด้วยกระสุนอีกจำนวนหนึ่ง โอเคผมต้องเหลือเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมต้องไปซื้อน้ำมันงูมาเผื่อด้วยนะย้ำว่าเผื่อนะเผื่อว่าผมพลาดมันจึงต้องใช้นะครับกันไว้ดีกว่าแก้ด้วยการใช้ Robux นะ <laughs> กันไว้ดีกว่าใช้ Robux และเสียตังค์ฟรีนะครับมา1ขวดโอ้โอเคตอนแรกผมจำว่ามันราคา45เหรียญไงที่ไหนได้แค่35เหรียญด้วยกันอ่ะไปเติมกระสุนอีกสักกล่องหนึ่ง โอเคเรียบร้อยกระสุนก็มีทั้งหมดรวมหลักร้อยอัพก็ยังไม่พอนะเดี๋ยวต้องไปดูกันว่าในตัวเมืองซอมบี้เนี่ยจะเป็นเมืองใหญ่หรือเปล่าก็ขอให้เป็นเมืองเล็กๆแล้วกันนะจะได้ฟาร์มได้หน่อยอ่ะเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อครับไปกันเรื่อยๆมาสิมาในบ้านหลังนี้มีซอมบี้นะครับดูซิว่ายิงหัวทีเดียวตุยโอเค ถ้าไม่ตุยนี่ไม่โอเคนะครับนอกจากจะต้องยิงเยอะแล้วยังเสียกระสุนเพิ่มอีก <laughs> โอเคแต่ก็ดีแล้วที่ยิงหัวทีเดียวตุยอ่ะไปเดี๋ยวฟาร์มบ้านหลังนี้ก่อน โอ้ย โอ้ยว่าจะไปแบบชิวๆแป๊บหนึ่งนะตอนนี้ damage ผมน่าจะแรงที่สุดเท่าที่จะแรงได้แล้วเพราะว่าเลือดเหลือน้อยมากอุ้ย ไม่ได้แล้วไม่ได้การต้องกินครับต้องกิน โอ้ย เดี๋ยวมันมาจากไหนอะตะกี้นี้คือผมเข้าใจครับว่ามันเข้าจากหน้าต่างได้แต่ว่าตะกี้นี้เหมือนมัน warp เข้ามาเลย <laughs> โคตรน่ากลัวดีนะเนี่ยที่ผมซื้อน้ำมันงูเอาไว้โอ้โหเดี๋ยวต้องหาอะไรมาปิดตรงหน้าต่างแล้วครับไม่ได้การแล้วมันน่ากลัวเกินเอาละผมมาแวะตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเนื่องจากจะมาเก็บไอ้เจ้าพวกโจรเนาะคือก่อนหน้านี้ที่ผมยิงหัวซอมบี้แล้วตุยในนัดเดียวเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้นะครับที่ตอนนั้นเลือดของผมมันลดลงเนาะคือ damage จะสูงขึ้นตามจำนวนเลือดที่ลดลงไปรวมถึง damage ปืนด้วยนะครับมันก็จะแรงขึ้นไปด้วยเนาะเอาละในแคมป์โจรนี้ก็มีของดีเพียบเลยโอ้ยขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆอ่ะอย่างน้อยก็ดีนะในที่แห่งนี้มีของดีเพียบเลย เอาละตอนนี้ก็ประคองประคองไปก่อนเล่นยังเสียวๆอยู่เลยครับ <laughs> ต้องการเลือดสำรองมากๆ โอเคตอนนี้ผมอยู่ที่ตัวเมืองซอมบี้แล้วนะจากตอนนี้ผมก็ยิงหัวทีเดียวตุยนะครับผมคิดว่าต่อให้ผมเลือดเต็มก็น่าจะยิงหัวทีเดียวตุยเหมือนเดิมนั่นแหละโอเคในตัวเมืองนี้มีไอ้นั่นนะร้านขายยาอยู่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีจะได้ไปใช้บริการหน่อยแต่เหมือนว่าลูกพี่ประจำเมืองจะไม่อยู่นะหรือผมหาไม่เจอก็ไม่รู้นะครับ อุ้ยเดี๋ยวนะเอ้าเฮ้ยทำไมในโบสถ์มีอ่ะปกติโอ้โหแล้วไป <laughs> แล้วไปอยู่เลยข้างบนนะปกติในโบสถ์นี่ซอมบี้ไม่น่าจะเกิดได้นะ หรือมันเดินเข้าไปเฉยๆไม่แน่ใจครับเดี๋ยวขอกลับรถไฟก่อนมืดแล้วเดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาสำรวจกันใหม่แต่จากที่ผมสังเกตตะกี้นี้ก็คือของน้อยจริงๆนะแทบไม่มีอะไรเลยแต่ขอให้มียาแล้วกันจะได้สบายใจหน่อยโอเค เจอผ้าพันแผลอันหนึ่งก็ถือว่าโอเคครับโอ้น้ำมันงูอีกขวดขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆน้ำมันขวดเดียวก็มีความสุขแล้วเอาละผมจะไปเก็บไงเนี่ย โยนซอมบี้ได้ไหมเนี่ยลองดู จึ๊บ <laughs> โยนยากอีกถ้าผมยิงได้ไหม ไม่ได้ครับเปลืองกระสุนด้วยไม่ต้องไปยิงนะแล้วดูมา เฮ้ยโชคดีจริงๆผม <laughs> โอเคผมยอมแพ้แล้วผมไปเก็บไม่ได้นะแต่ว่าก็ได้ของมาเพียบเลยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ขอเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันดูท่าน่าจะอีกยาวยาวมากๆนานแน่นอนเล่นในรอบนี้นะก็ขอเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะแล้วก็ไปเจอกันอีกทีตอนช่วงท้ายนะครับหรือไม่ก็จังหวะพีคๆแล้วกัน <laughs> ถ้าผมเจอนะก็ค่อยว่ากันเนาะถ้างั้นก็ไปครับ Let's go โอเค เวลานี้มาถึงแล้วโอ้โหเล่นโคตรนานนานอีกแล้วครับไม่น่ามัวแต่ฟาร์มเลยอันนี้จะส่องเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวใกล้ปะเนี่ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ย โอเค โอเคอันนี้ผู้สร้างแกล้งผมแน่นอน 100% นะครับแกล้งผมแน่นอนคนอะไรจะดวงซวยโอ้โห ทุกคนมันซวยจริงนะ เนี่ยไม่รู้จะพูดอะไรขอนั่งเก็บก่อนอ่ะเรียบร้อย สุดท้ายก็ต้องเสีย Robux อีกแล้วไอ้ตอนแรกคือไม่เสียแล้วนะจริงๆไม่จำเป็นต้องเสียเลยนะครับแต่ด้วยความที่ผม <laughs> ดวงซวยเป็นทุนเดิมก็เลยต้องเสียนะเอาละผมก็จะคอยเก็บจากระยะไกลเพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะว่าผมยังไม่รู้เหมือนกันว่า damage ที่ไอ้เจ้าพวกนี้มันทำให้กับผมเนี่ยมันแรงขนาดไหนเนาะก็เอาให้ชัวร์ดีกว่านะครับมา โอ้ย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 หาก่อน ยิงโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มา มีข้างบนนะครับเดี๋ยวผมลืมใส่ไอ้นี่มาเอาพั่วมาก็ได้ตีไป เดี๋ยวผมจะใช้วิธีเดิมในการเอาชนะเนาะก็คือยืนนิ่งๆเลยครับยืนนิ่งๆเลยเพราะรอบที่แล้วก็ชนะแบบนี้เนาะยืนนิ่งๆไปเลยเอาละโอเคเสียงเพลงไปแล้วไป เข้าที่นะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะ ยังมีอีกเหรอเนี่ย ตรงไหนเนี่ยตรงไหนเนี่ยตรงนี้ที่เดี๋ยวรอให้เขาเข้ามาก่อน โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวไม่ได้โอเคเอาออกโอ้ยหมดยังเนี่ยถ้าหมดแล้วผมก็จะได้ไปเก็บเงินสักแป๊บหนึ่งนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วไปเปิดสะพานกันแล้วก็โอ้ยใกล้มืดพอดีใกล้มืดพอดีบับน้ำมันงูหน่อย ไปรีบไปเปิดนะครับแล้วก็จะได้เข้าไปหลบในรถไฟเนาะเรียบร้อยไปโอเคฟ้าผ่านะครับอันนี้น่าจะปลอดภัยอยู่มั้งนะมาฮะสูตรเดิมนิ่งเข้าไว้นิ่งไว้เลยอย่าขยับคือหันได้นะหันได้อยู่คือว่าแค่อย่าเดินหรือไม่ก็อย่ากระโดดแค่นั้นก็พอนู่นครับด้านหน้านู้นทุกคนเห็นไหมเหมือนจะมีร่างของสิ่งมีชีวิตบางอย่างโอ้เดี๋ยวนะเคลื่อนที่ได้ด้วยเหรอ บรามันเคลื่อนที่ได้ครับทุกคน มันเคลื่อนที่ได้ครับเพื่อความชัวร์ก็ยิงไปก่อนยิงไปก่อนเพื่อความชัวร์นะคือระยะนี้ยังเอาตัวรอดได้อยู่ครับผมยังพอยิงตอบโต้ได้อยู่โอเคโอเคแต่ถ้าพวกซอมบี้มานี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ก็น่าจะรับมือได้อยู่มั้งไม่น่าจะยากอะไรขนาดนั้นเพราะว่าที่ผมอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างปลอดภัยนะมั้งนะเอ๊ะหรือว่าตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยคือยืนในรถไฟไงมันเป็นแบบนี้ไหมเพราะว่าตอนยืนในรถไฟเนี่ยเหมือนมันจะเคลื่อนที่เองอัตโนมัตินะครับแบบขยับนิดขยับหน่อยอะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้นะเอาละผมยังพอรับมือได้อยู่ผมยังพอรับมือได้อยู่ค่อยๆมากันค่อยๆมากัน เอ้ยเอาจริงก็รับมือได้นะคือก่อนหน้านี้มันมากันเป็นฝูงไงตอนที่ผมเจอครั้งแรกๆนะแบบอันนั้นมันรับมือไม่ได้ครับมันยากเกิน <laughs> โอเคอุ้ยใช้ได้แค่แม่นเข้าไว้ครับต้องแม่นเข้าไว้กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้สบายสบายผ่านแน่ๆครับแต่เซ็งอะต้องใช้ Robux <laughs> คือมันดวงดีมากนะเจอซอมบี้พิเศษที่โอกาสเจอก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายแต่ดันเจอคิดดูดิแถมถือระเบิดในช่วงท้ายอีก <laughs> หลบในรถไฟไม่ได้นะครับเพราะว่าพอมันเข้าใกล้เนี่ยแรงของระเบิดมันแรงมากๆโคตรเซ็งอ่ะใกล้ยังใกล้แล้วครับอีกนิดนึงฮะเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีศัตรูเดินเข้ามาแล้วใช่ใช่ใช่โอ้นี่ผมเคลียร์จนหมดเลยเนี่ยทำเป็นเล่น <laughs> กระสุนผมก็เตรียมมาซะเยอะเลยอ่ะน่าจะหมดแล้วเดินเล่นได้ครับไม่ต้องกลัวแล้วสบายสบายฮะชิวๆเดินไปดูตรงสะพานกันหน่อยดีกว่าตรงสะพานนี้จริงๆเดินข้ามไปได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปดูนี่เวลาเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับเดี๋ยวรอ <laughs> โอเคจบแล้วนะครับ ส่วนความสำเร็จอะไรก็ไม่น่าจะขึ้นนะเพราะว่ายังไม่เห็นมีขึ้นเลยแล้วก็ในส่วนของตรง challenge ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะเดี๋ยวต้องไปเช็คกันก่อน อ่ะในส่วนของเหรียญตาก็ไม่ได้มีขึ้นนะเท่าเดิมเลยแต่ว่า win ขึ้นแน่นอนโอเคครับคลิปนี้กับในโหมดฝันร้ายก็เรียบร้อยแล้วแน่นอนว่าตัวเกมยากขึ้นแน่นอนแต่ว่าเล่นแบบปกติก็ผ่านได้เหมือนกันนะแค่อย่าประมาทก็พอโดยเฉพาะซอมบี้ถือระเบิดเนี่ยอันนี้อย่าประมาทนะครับอย่าเด็ดขาดอันนี้ผมเตือนแล้วนะ ลืมบอกไป การที่เราเล่นในโหมดฝันร้ายเนี่ย เวลาจบเกมมันก็จะได้ธนบัตรที่สูงกว่านะ จากโหมดปกติอยู่ที่ 10 ธนบัตรใช่ไหม อันนี้ก็จะได้มาที่ 20 เลยครับ ได้เพิ่มมา 2 เท่านั่นแหละ ก็สามารถเล่นโหมดฝันร้ายเป็นโหมดหลักเลยก็ได้นะ ถ้าใครเล่นจนช่ำๆแล้ว เอาละคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกัน แต่แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้น สวัสดีครับผม